สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ปิ่นฟ้าฟาร์มนะคะ ลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี เป็นร้านคาเฟ่ ตรงนี้มีเรือปั่นด้วยนะ เรามาดูกัน เอวา โอ้ มีเต่าด้วย เอวา ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรคะ ฮะ เต่า
ชอบไหมลูก
<laughs> อุ้ย เต่ามาแล้ว
เอามาแล้ว
อุ้ย เต่ามันเดินมาหาน้องวาด้วยอ่ะ <laughs> จะอุ้มเต่าเหรอ <laughs> เต่าเนี่ยมันตัวหนักมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยจับเปล่า ยิ่งไอ้สุคาต้านี่คือแบบ หนักมาก ฮัลโหล
ไม่มาหาว่า
มันมาหาวาดูดิ
ตัวแค่ มีสองตัวด้วยนะมา
จับ เอ๊ะเอ๊ะ ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ปลา ปลาครับ
ไม่หารเหรอ
ให้อาหารเลยเหรอขอปะ
รอบที่แล้วเขามาให้อาหารเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนลูก
เดี๋ยวกินข้าวก่อนอันนี้เราดูก่อนโอ้เต็มเลย เฮ้ย <laughs> ว้า เดี๋ยวเรามาให้อาหาร <laughs> ปลามาแล้ว
อะไรอ่ะ
ดีใจดีใจ
ดีใจเหรอชอบไหมคะ
ตัวอะไร
ป้าขาเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนนะ
ไปแล้วเดี๋ยวเรามาให้อาหารนะเดี๋ยวป้าเอาตังค์ให้
ไป บายบายปลา
โอเคไหม โอเคค่ะป้า
<laughs> เอ้ว่าดูสิ มีหนูแกสบี้
อันนี้อะไรลูก
ตัวอะไรคะเนี่ย
กระต่ายเอ้ยชอบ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 อันนี้เราก็ชอบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย้
เอ ยป้ามาดูกระต่ายก่อนเร็ว
ไปแล้ว กระต่ายน่ารัก
เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาให้อาหารเอาไหม เอาไหมคะ
เดี๋ยวเรามาให้อาหารนะ
โอเคบ้านนี่อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
งู
โอ้
กลัวไหม
ว่า อุ้มเลยเหรอ เอ้าเดินก่อน โอ
มีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ
้ โห
โอ้ยหมาตัวใหญ่มาก
ไกลมาก
เออ เฮ้ยน้องขยับตัว
น่ากลัว
บอล
อ้ำจับได้ปะ
อุ้ยไม่กล้ากลัว
ถ้ามีคนจ้างอ้ำ100 บาท
โอ้ยไม่เอาอ่ะร้อยเดียวเองเหรอ
1,000อ่ะ1,000
เฮ้ยพันเดียวเองเหรออีกได้ปะ
พอแล้วอย่างนั้น มาคอ
อุ้ย
ปกติวันธรรมดาไม่มีมาคอออกมา
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์เขาจะเอามาคอออกมา สวยไหม
สวยลูกแก้ว
ดูตาดิแบบมีขีดๆด้วย
<laughs> ตัวใหญ่มาก สีมันสวยเนาะเฮ้ยอยากอุ้มเหรอ
นั่นแหละ
ตัวมันจะเท่าเอวาอยู่แล้วนะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยจะมีของขายข้างทางมากกว่าปกติเล็กน้อย
ใช่ ปกติถ้าเป็นวันธรรมดาเขาก็จะมีแค่ส่วนของร้านอาหารเขาเนาะ
<laughs> ใช่ วันนี้มีคนเยอะอยู่แล้วเนี่ยคือคืน
เออ
กินข้าวกันไหม
ไปเราไปทานข้าวก่อนไป
ป้า อามาอะไร
อาหารเขาแบบราคาแบบไม่แรงตามแบบคาเฟ่นะ
อืมทั่วไปอยู่
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวลองดูเอ๊ะเอวาไปไหนอะ
นู่นจ้ะ
คืออะไรคะนางสำรวจ
ข้าวมันไก่
หรือว่าก๋วยเตี๋ยวดี
วาไปไหนอะ
ปกติเราก็กินในชามใหญ่ในชามห้า
อืม คำหนึ่งอ่ะกินหนึ่งคำ
สิ่งที่เราเจอทุกวัน
<laughs> ไปข้าวแล้ว
ไปกินข้าวก่อนนะ
ตอนนี้เรากำลังปั่นเรือถีบนะคะ ปลา ปลาเยอะมากเรามีอาหารปลามาด้วย เนี่ยว่าให้อาหารปลา
ปิดฟ้านี่วาเคยมารอบหนึ่งแล้วนะ
ใช่ ตอนนั้นก็ยังเด็กๆอยู่ตอนนี้ก็ยังเด็กๆ <laughs> เอาอยู่เหรอคะ
โตขึ้นมาอีกปีนึง
แต่ว่าปีนี้ซนไปหน่อย
เราให้กำเนิดอะไรนะ
วานอน
จากเอวาลินเป็นอะไรนะ
เอวาลิง ซนมาก ป๊าป๊าเราไปดูเป็ดสิว่ามันยังอยู่ไหม
ได้เลย
เราเจอเป็ดแล้วแต่ว่ามันอยู่ข้างโอ้
นี่
เป็ดอยู่ข้างใน
เฮ้ยมันจะออกมาได้เหรอ
เอ้ย
มามา
มีห่านด้วยตรงนู้นน่ะ
ใช่แต่ว่า จะออกมาได้หรือเปล่า
โหถ้ามันจะออกมันต้องเดินออกมาตรงนี้อ่ะทางเตี้ยๆหรอ
ลองเอาอาหารโยนไปหามันเลยสิ ล่อมันได้ปะที่รัก
เด็ดร้อน อุ้ยไม่โดน
เอาใช่มัน
ไม่ถึง
ทำไมมันนิ่งจัง นี่ดิโอ๊ย
เฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ปลา
ป๋าบอกว่าอย่าลืมฉันแต่ตอนนี้ข้างหน้าเรานะครับ
ห่าน
ไอ้ห่านมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเราเรียกห่านได้ไหมอ่ะ
เราต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็ล่อมันตามตูด แต่มาระวังมันนะ มันจะมาปะวะ
มันเห็นเราไหม
มาไม่ได้มา
เจ้าห่าน
เหมือนน้องน้อยกว่าเดิมนะหมา
น้องอาจจะไปนอนอยู่
ตามพุ่มไม้
เจ้าห่านกินโอ้เจ้าห่านเก่งมาก
เอ้ยว่าชอบไหมคะลูก
อ่ะไอ้มาให้เขาบ้าง
โอ้ว่าใส่เสื้อชูชีพใหญ่มาก
มันไม่ยอมลงมาค่ะห่านวันเนี้ย
เอาแต่น้องเหนื่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว เออเจ้าห่าน
ข้างหลังข้ามาม้า
โอ้ จะถึง
ขอตัวนั้น
มาสิ
มาสิ
เอา เอา
เหมือนน้องกกไข่เลยเนาะ
อิ่มนอนหลับแล้วมั้ง
นางกก <laughs> กกอยู่ในที่นอน
มันไม่
มันเรียกใครอะมันเรียกพวกเหรอ
เออบอกว่าอาหารมาแล้วเว้ย
มันเรียกห่านตัวอื่น ใช่ไหมคะลูก
ได้อาหารตัวอื่นอีก
แล้ว เป็ดมาร้องยังไงเอวารู้เปล่า จับจับ ไก่ร้องไงคะ
กับกับ
จูจูจู แล้วเอวาร้องไงคะ อ่ะหันหลังดูปลา อันนี้นี่เดี๋ยวเลี้ยวแล้วหายร้อนแล้วลูกแป๊บเดียว
มุมนี้โคตรสวยเลยอ่ะ
กิน
ห่านมาไหม มาช่วยให้พี่ป๊าป๊า ดูดิมันไม่ยอมมา
หรือว่า
โอ้ห่านกินใหญ่เลย
ไม่ลองนี่ไหมเขย่าถังเรียกเลย
เนาะ
เรือ
เอาดิ
<laughs> อยากรู้เหรอ
ไม่มา ไม่มา เพราะ
ไป
ไม่มานะ เออไม่มาก็ไม่มา
ไปดูข้างหน้า
เป็ด เห็นเป็ดไหมดูดิเป็ดอยู่เนี่ย
ไป ออกไม่ได้
เป็ดอยู่ข้างในนี้ จับจับจับ
น้อยแล้วเราอ่ะ
เป็ดเหรอเห็นเป็ดใช่ไหม
เป็ดไม่มา
เป็ดไม่มา
เอาวางให้ไหม ชอบไหมคะ
ว้าดูปลาดิ
ว้าดูป้าดิว้า
ทำหน้าดิ <laughs> อยากถอดชุด
ทำไมทำหน้าไงเนี่ย ว้าเร็วให้อาหารเร็วมา
เป็นเด็กต้องใส่ไว้มาดูปลาก่อน
อืม
ปลาเยอะมาก
ไปเยอะมาก ข้างหน้าเรือเราแบบก็เต็มเลยเป็นฝูง
โอ้
ปลาตัวใหญ่มากอ่ะ
งาบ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 
กินอิ่มเลย <laughs> ตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งแบบว่าอิ่มท้องอิ่มท้อง
เออว่า
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่หานปลา
แม่ให้ปลาไหนอ่ะ
อยากให้ปลาไหนคะ
หืม งงเกาหัว
เบะปากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยากให้ปลาไหนก็ไม่รู้ปลาเผือก
นี่วะดูดิปลา ดูดิปลาสีเผือกเลย
สีเผือก
สีขาว
สีขาว นี่มันโดนตัวอื่นนะ เอ้ย เหมือนแบบว่ามันจะดิ้นตลอดเวลา
เยอะมาก มาเห็นปลาไหมลูกเอาให้เขาไหม
ปลาเผือกนี่แบบว่า
ให้ไหม ไม่ให้หรอเอามาให้นะ
ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาเลย
ให้ไหมคะ อ่ะ
ได้ไหมครับ นี่เด็กงองแงอยากถอดชุดมากกว่า
อืมไม่อยากใส่ชุด ก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ปลานี้
<laughs> แล้วปลามีตั้งกี่ตัวจะรู้ได้ไงอยากให้ตัวไหน
<laughs> ตัวไหนก็ไม่รู้
เด่นมาก
ว้าย
ให้ลองขาลองขา
ไปกันต่อ
เราไปหลบแดดกัน
มาให้หัน จับไปปลายดิลูกจับไปปลายแล้วหนึ่งอ่ะจับข้างนี้โอเค เอ๊ะ เอาไป
ว่าขา
เอาอีกคะ มายิ้มให้ป้าก่อน
โอเค
ใจอีกอะคะแล้วเตี้ยๆดิเตี้ยๆดิ
มือวาจะเข้าไปอยู่แล้ว
โอ้
เฮ้ย
มันกำลังแบ่งกันกินอยู่เลย
ชอบไหมคะวา ชอบชอบค่ะ
ชอบค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
โอ้ยมันจุบกันดูกระต่ายมันจุบกัน
วะ อุ้ย
<laughs> มันแบ่งกันกินอ่ะเอามาให้อีกมาให้อีก
มันรักกัน เอามาให้มาให้
จับไปไปโอเค
อุ้ย
เฮ้ย
มันแย่งกันอีกแล้วว่ะ
เอ้ยไอตัวนั้นกิน <laughs> ตัวนั้นบอกว่าไม่ให้ฉันเลยอ่ะน้องวานี่ค่ะ
เออ เอ้า มันกัดแล้วมันหล่นล่อง
อ่ะให้ตัวนี้บ้างให้ตัวนี้บ้าง
ว่ากระต่ายร้องไงมีเสียงไหมกระต่ายอ่ะ ฮะ
กระต่ายไม่มีเสียง
เออไม่สนใจแล้วฉันอยากจะให้ นี่
มือนุช มือนี้ให้เจ้ากระต่ายสิ หันหามาด้วย
เอาหันหามาหน่อย เอาไป
อ่ะ ให้ตัวนี้หน่อยตัวนี้อร่อย โห
นี่
ชอบไหมลูก
<laughs> ให้ไม่หยุดเลย มันกินไม่ทันแล้วลูก แล้วดูเอามือยัดเข้าไปทั้งมือ
โอ้โห
ตัวล้างมือเลยจ้ะ
ให้ตัวข้างล่างดิเอวาตัวสีน้ำตาลข้างล่างอ่ะ
ไอ้สีน้ำตาลอ่ะนี่นี่นี่
นู่นนู่นนู่นอ่ะข้างล่าง
นู่นนู่นนู่นข้างล่างนี้เออเนี่ยระวังมือนะ เออนั่นแหละ เอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไม่ต้องเอานิ้วเข้าไป
มันไม่ได้กินเลย
นี่นี่นี่สีดำสีดำ โอ
มา
โอ้ย
้ย
เฮ้ย น่ารักเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยากจับอยากจับ
เฮ้ย โอ้ยนี่กระโดดไปแล้ว เอาไปแล้วบอกว่าของฉันคนเดียว สีขาวนี้น่ารักมากเลย
ตัวสีขาวน่ารักอะ
โอ้เยอะไหม
เยอะมากโอ้โอ้โอ้ มันดูดจุกเลยอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นมันอุดรู ช่วยจับช่วยจับ หัวจะทิ่มอยู่แล้ว ฮะ กินช้าเจ้าปลา
ชอบไหมคะลูก
อ่ะให้อ่ะให้อีกอ่ะ
ชอบไหม เอาไม่งอนเหรอ งอนอะไรเปล่า
งอน
งอนอะไรอ่ะ
จะลงไปว่ายน้ำกับปลา
โอ้ยเอาชอบชอบชอบปลาดูดใหญ่เลย
ดูมันดิ
หัวจะทิ่มแล้วอ่ะ
ว่าแทบจะลงไปว่ายน้ำ
ไอ้นี่มันทิ้งมันปล่อยตัวทั้งตัวลงไปเลยนะ
ใช่ค่ะรถยามาสองคนลำบากมาก
จ้าสนุกไหมคะ สนุก ออกมาจับไม่ไหวว่ะตัวหนัก นี่ท่า บ๊าบ้ากับเอวาเหรอเนี่ย
ท่านี้แหละ
เอวา
เอวาดูหมาดิ นี่กาเอวาดูหมาก่อน
ไม่สนใจเลย สนใจแต่ปลา ดูท่าตลกมาก
ปลาดูดนิ้วแล้วปลาดูดนิ้ว
เอวาอย่ายุ่งอ่ะดูมันจะป้อนเลือกตัวด้วย ไม่ต้องเลือกตัวแต่เขาดูกันเอง
ให้ตัวไหนอะลูก งอนอะไรอะ
งอนเหรอ
งอนอะไรอะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
งอน
เฮ้ยว่าอาหารเมื่อกี้หรือเปล่า
นี่ไงห่านที่เราเห็นเมื่อกี้
เฮ้ยอ้ามอาหารเดียวกับที่เราให้ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อมันถึงกินใช่ไหม
ใช่
อืม
โอ้ยนี่จุ่มไปทั้งหัวทั้งคอเลยเมื่อกี้
อ๋อ
ล้างหน้าล้างหน้า ว่าเอ้า
อ๋อทำไมมันถึงไม่มาหาเรารู้ไหมมันเฝ้า
อ๋อมันหวง
มันถกไข่ไว้อยู่
เมียมันกกไข่อยู่แล้วมันก็หวง
อ๋อมันเลยแบบไม่มาหาเราใช่ป่ะ
มันเฝ้าเมียเออ
มันทิ้งไม่ได้ช่วยกันเฝ้า
โอ้น่ารักจัง
สองตัวเลยอ่ะกกทั้งสองตัวเลย
เออ ดูดินี่มัน
โอ้ย อ๋อเขาปกป้องครอบครัวเขาอยู่
เออนี่มันไอ้นี่เรานะมันกลัวเราเข้าไปเนี่ยมันเลย
อ๋อมันก็เลยร้องเหรอ
ร้องใช่
ไปไปไปอย่าไปกวนเขาดีกว่า
ป่ะ บ๊ายบายฮาน
อันนี้คือพ่อปู่พญางูเผือก
ตอนนั้นเรามายังไม่ออกอ่ะดูดิ
พ่อปู่พญาโอ้ ชูคอด้วยปะ
ดูคอ
พ่อปู่พญางูเผือก
ชูเพราะว่าที่เราไปขอเมื่อกี้อะป่ะ
น่ากลัวจังน่ากลัวจังไอ้มาบอก
น่ากลัวไหมคะลูก
อุ้ย อ๋อเป็นงูเห่าไงเขาก็เลยชูคอได้
ใช่แล้วก็เป็นเผือกไง
อืม
และห่างเขาแบบไม่แหลมเนาะห่างเขาแบบว่าจะเป็นแบบทู่ๆตุ่มแบบใหญ่ๆอ่ะ
นี่คือของเขา
ไป
ว้าวไปเลยอย่าไปกวนเขา
ไป ไป
เอวาชอบไหมคะ
อ๋อนี่อยู่ด้วยกัน ไก่
อ๋อนี่ไงเขามาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
ไก่และห่าน
มา แปลว่าจริงๆพวกนี้ก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าพอแบบว่ามีไข่อ่ะเขาก็เลยแยกปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะเขาจะห่วงไง
เกี่ยววะ
เขาห่วงตัวเมียห่วงไข่
น่าจะเกี่ยวนะ
น่าจะเกี่ยว อืม ไก่อันนี้ก็ไก่
โอ้ดูตัวนี้อย่างเท่เลยสีม้า
เอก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 นี่ป้าดูไก่ร้องป้าดูไก่เอวาร้อง
ไก่ร้องไงลูก
ไหนเอ็กเอ็กดิเอ็กเอ็ก
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยสีเดียวอยู่ตัวเดียว
อุ้ยสีสวยจังเลยอะไก่ตัวนั้นอะ <laughs> เป็นไก่แบบว่าเหมือนใส่ชุดลายเสือ ไปไหนอันนี้เร็ว
โอ้โห
อีกัวน่า
ตัวใหญ่มาก
ตัว ตัวส้มมาเลย เขามีหงอนด้วยอะ ตัวใหญ่มากอะเนี่ย อึ๊บ
หมากล้าจับปะ
ไม่ไหวอะขนลุกอะ ตอนนั้นที่เราไปมาลายฟาร์มเราเข้าไปในกรงของเขาอะ ใหญ่มากอะน่ากลัวมาก
ตอนนั้นไม่แต่ตัวเล็กเลย
อืมแล้วมันแบบมันเยอะเกิน
อันนี้คือตัวใหญ่แต่ตัวเดียว
<laughs> อันนี้ไก่บ้านเหรอแต่ว่าอ้วนมากเลยนะ
เฮ้ยไก่เหรออันเนี้ย
ไม่ใช่นี่ห่านหรือเป็ดเป็ดเหรอ นี่ไก่เต็มเลย
โอ้ไก่
ไก่ไก่อ้วนมากเลยอะ
อุ้ยมันจิกกัน
อุ๊ย
สู้กันเหรอ
อืม
ไก่สู้กันอู้ เก่งมากเก่งมากไก่
อ่ะ
เก่งมากไก่ เอวานี่ตัวอะไรคะ
ว้า เต่า
ตัวใหญ่มาก
เต่าใหญ่มาก เก่งมากเก่งมากเต่า
แม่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 
เฮ้ยอันนี้เหมือนคุณปู่เลยอ่ะ
<laughs> ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จัด
อาจารย์ชีฟูปะ
ดูดิ
<laughs>
เอ้ย
พี่ฟู
ชีฟูมันเป็นแพนด้านี่
ชิ
ต้องอะไรโอเกรโอเกร
ไม่ใช่ เออพี่ฟูเป็นตัวนั้น
นี่มันต้องเดินเร็วแน่เลยอะถ้ามันแบบวิ่งอะ
เอาเรื่องอยู่เฮ้ยเราไปดูนู้นกันดีกว่า
ตัวนั้นเป็นอะไรคะ
หมาใส่งวงค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริง
อุ้ย ตัวที่อยู่ข้างบน ข้างบนก็ไก่งวงเหมือนกันเหรอคะ
ข้างบนไม่รู้แน่ใจ
<laughs>
แต่ว่าไก่งวงนี่ เราไม่ค่อยนิยมเนาะประเทศเรา
ใช่ต้องต่างประเทศเนาะที่เขาแบบว่า
ใช่ แบบว่าเทศกาลอ่ะ
งานเฉลิมฉลองอะ
ใช่ นี่ตัวอะไรอะมะไก่อะไร
ไก่ไหมเออเออ มันคุยกันมันคุยกัน
โอเคเขาคุยรู้เรื่องแต่เราน่าจะไม่รู้เรื่อง
<laughs> เราไม่รู้เรื่องแล้ว
อันนี้แหละครับม้า
อันนี้ตัวอะไรอู้นกยูง อุ้ยหลายตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยเยอะ
<laughs>
อันนี้เป็นฟาร์มด้วยเลยเนี่ย
โอ้ยหางสวยด้วยดูดิ นกยูง
วานนี้ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะเอวา
นกยูง
นกยูง
นกยูงหนูพูดดินกยูง
ตบมือ
ตบมือ
ตบมือเก่งทุกตัว
แพะใหญ่ไอ้แพะตัวใหญ่
ใหญ่จริง
<laughs> ปกติ นี่เห็นไหมเห็นแพะไหมลูก อุ้ยดูข้าวมันดิ อุ้ยไปดูตัวเล็กไปเร็ว แพะตัวเล็กเหรอ ไปดูกันเร็วป่ะ โอ้ตัวนี้เหมาะกับเอวาเลย
น้องสะบัดหาง
<laughs> อุ้ยตัวเล็กมันขาวสะอาดจัง น่ารักอะ
อ๋อนี่ไงมาควายมันไปอยู่ตรงนู้น
ควายเหรอ
กรงมันเปิดค่ะ
อ๋อมันออกมาข้างนอกเหรอ
ใช่
แพะตัวเล็กน่ารักจัง
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อ
อันนี้คืออะไรนกกระจอกเทศ
แล้วก็จอกเทศมันน่าจะถึงแบบว่า ผัดขนไหม
ฟอฟอ
มันไม่ออกมามา
<laughs> อืมมันเขิน
เมื่อกี้มาทำเสียงนกว่าอะไร
ไม่รู้มันร้องยังไงอ่ะ
แล้วร้องไง <laughs> เอวานกกระจอกเทศร้องไงลูก
ยิ้มหันมายิ้ม
มันน่าจะเป็นวัยเขาที่เขาเรียกว่าอะไรนะถึงช่วงที่ผัดขนแล้วเนาะ
นี่ดีกว่าตัวนี้เหี่ยว
ตัวใหญ่มากอันนี้เหยี่ยวเหรอ
ใช่เฮ้ยอินซีดิใช่ปะ
อินทรีใช่ใช่ใช่หน้าเหมือนตรงข้างถุงปุ๋ย
ใช่อะ อะยังไงนะ
ถุงไอเนี่ยปูนอินทรีอ่ะเออ
ตาอินซี
แต่ว่ามันดูเท่ดีนะ
ไปไป วานนี่ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรลูก ไม่รู้
เอ้า
<laughs> ควาย มีควายสองตัวเลย
แต่น้องเหยียบขี้นะ
ดูเหมือนยังเป็นควายเด็กอยู่นะมีขนด้วย
ฮะ เอาแล้วควายแก่จะไม่มีขนเหรอ
ก็ควายตัวใหญ่ๆขนมันไม่ค่อยมีอะ
อ๋อ
อันนี้ดูยังเด็กๆอยู่จริงๆ ยังเป็นวัยรุ่น
อืม
<laughs>
ไป
วันนี้ครบแล้วดูสัตว์ครบทุกตัวเลยได้ปั่นเรือถีบด้วย
ใช
ไป่ นี่คือปิ่นฟ้าฟาร์มนะคะปทุมธานี ลาดหลุมแก้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะเอวากลับบ้านกัน
บ๊ายบายให้บ๊ายหน่อย
บ๊ายบายกด like กดแชร์ให้เอวาด้วยนะคะ
จุ๊บหน่อย